สวัสดีครับ FC วันนี้ มาเที่ยวที่พังโคนนะครับ มาธนาคาร มาทำภารกิจที่ธนาคารนะครับ นี่คือ ย่านของ พังโคนนะครับย่านตลาดของพังโคนตอนนี้มายืนอยู่หน้าธนาคารแล้ว คุณ ชวลาแม่กระต้อยก็เข้าไปทำ ภารกิจในธนาคารแล้วนะครับ ผมก็เลย เป็นฝ่ายอารักขาอยู่ข้างนอกนี่แหละนะครับ เป็นฝ่ายอารักขาอยู่ข้างนอกนี่แหละนะ ขณะนี้ ก็มาทำงานที่ ธนาคาร กสิกรไทยนะครับกสิกรไทย ก็ ธนาคารสีเขียวนะครับ แต่ไม่ใช่สีเขียว มันมีสีเขียวสองสีเขียวสีเขียวอันหนึ่งเป็นของ ธนาคาร อิสลามนะครับธนาคารอิสลาม ก็ มาดู หน้าธนาคารจะมีต้น ลีลาวดีนะครับ เรียกว่าลีลาวดีสีแดงนะครับสีแดง ครับลีลาวดีสี ต้นหนึ่งก็สีชมพูนะครับสีชมพูหรือสีเหลือง ก็ นะครับ ตรงอยู่ตรงข้ามกับธนาคารนี้ตรงนี้เป็นย่านธนาคารเหมือนกันนะครับ ธนาคารออมสินก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ลืมเอาสมุดมาอัปเดต ที่ธนาคารออมสินนะครับ ผมก็เป็นลูกค้าธนาคารออมสิน มาหลายปีแล้วมาหลายปีนะครับ มาหลายปี ผมเสียเงินกับธนาคารออมสินเนี่ย มาหลายอยู่นะครับคือหลายยังไง ตอนสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ย เขาให้ฝากเงินกับธนาคารออมสินให้เด็ก ฝึกฝากไว้กับธนาคารออมสิน ฝึกนะครับ2 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาทเนี่ย แต่พอจะจบ ชั้นมัธยมจาก ต่างจังหวัดจะเข้ากรุงเทพ ไอ้เงินที่ฝากไว้กับธนาคารเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็ ไม่ได้เบิกก็ทิ้งไปเลยนะครับ ธนาคารออมสินเนี่ย จะมีเงินพวกนี้ เป็นหลายๆสิบล้านนะครับเงินที่พวกเด็กทิ้งเนี่ย เป็นหลายๆสิบล้านนะครับ ผมก็มีความรู้สึก เป็นห่วงเราน่าจะเอาเงินเหล่านี้ มาทำอะไรเกี่ยวกับการศึกษาบ้าง แต่ผมไม่เคยได้ยินข่าวว่าธนาคารออมสินเอาเงินเหล่านี้ ไปช่วยเกี่ยวกับด้านการศึกษาของเด็กนะครับ ผมก็เห็นก็เงียบๆกันไป เพราะเงินมันไม่ใช่น้อย เงินสำหรับเด็กของเด็กเนี่ยคนละ10 บาท20 บาท เด็กแสนคนนี่ก็เยอะนะครับ เด็กแสนคนก็เป็น สิบสิบล้านแล้วนะครับเป็นสิบสิบล้านแล้ว น่าจะมาพัฒนา โครงการศึกษาได้ไม่น้อยนะครับได้ไม่น้อย ก็ฝาก ผู้ใหญ่ ฝากผู้ใหญ่ ของธนาคารออมสินว่า สิ่งเหล่านี้เราต้อง เอาไว้ให้ พี่น้อง คนไทยด้วยกัน ได้ใช้เงินส่วนที่เขาเคย ทิ้งไว้นะครับอย่างผมนี่ทิ้งไว้ไม่น้อย เป็นร้อยนะครับไม่ใช่ว่า เป็น10 บาท20 บาทเป็นร้อย ถ้า ปีหนึ่ง มีสักแสนคนนี่คนละร้อยนี่เท่าไหร่ ก็ประมาณ10 ล้านแล้วนะครับประมาณ10 ล้านแล้ว แล้วทุกปีจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด ผมก็ อยากจะฝากไว้ มันน่าจะมาทนุบำรุงการศึกษาได้ ไม่น้อยนะครับได้ไม่น้อย นี่พอเห็นธนาคารออมสินเราก็นึกถึง เรื่องความหลังของเรานะครับความหลังของเราซึ่งผมก็อยู่กับธนาคารออมสินมาตั้งแต่ เด็กๆชั้นมัธยม แต่ชั้นประถม ไม่เคยฝากนะครับ ชั้นมัธยมรุ่นผมนี่ มันก็ สมัยนี้ก็เป็นชั้นประถมส่วนหนึ่งนะครับสมัยผมนี่ จบป.4 นี่ก็ขึ้นม.1 มัธยม 1นะครับ จบ จนถึงมัธยม 6มัธยม 6ก็คือสมัยก่อนม.1 ก็คือม.5 ม.2 ป.6 ป.นั่นแหละฮะ พอถึงม.3 ม.4 ก็ขึ้นเป็นมศ.1นะครับก็ ระบบการศึกษาก็เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนจนเราก็ตามไม่ทันนะครับตามไม่ทัน ก็อยากจะ ฝากผู้ใหญ่ของธนาคารออมสินว่า ช่วยพิจารณาเงินเหล่านั้น หรืออาจจะพิจารณาแล้ว แต่เห็นคลิปนี้ ก็น่าจะชี้แจงว่า พิจารณากันยังไงนะครับพิจารณาจะ ให้เด็กได้ ทำอะไรให้กับวงการศึกษาได้เท่าไหร่นะครับ ยา ของเด็กเนี่ยน่าจะไปเกี่ยวการศึกษานะครับเกี่ยวการศึกษา เราเคยให้ทุนเด็กบ้างไหม ให้ทุนเด็กแล้ว ให้เขาไปทำอะไรนะครับไปเรียนอะไร เราก็อยากจะฝากไว้ ผมในฐานะ คนไทยคนหนึ่ง ที่เคยฝากเงินกับธนาคารออมสิน นะครับ ฝากไว้ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 มันก็ไม่น้อยนะครับมันก็ไม่น้อย นะครับครูบาอาจารย์ก็จะเก็บทุกเดือนเดือนละกี่บาทกี่บาทก็ว่า เก็บทุกเดือนเดือนละกี่บาทกี่บาทก็ว่ากันไป ก็สะสมกันมาเรื่อยๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางจังหวัดซึ่ง เด็กเขาก็ตือร้นที่จะขอเบิกเงินแต่เบิกก็เบิกไม่หมดละครับ เขาคงไม่ให้ปิดบัญชี นะครับอาจจะค้างไว้10 บาท20 บาท แต่ลองไปถามธนาคารดิครับ ปีหนึ่งเนี่ยมีเงิน ส่วนนี้สักกี่บาท นะครับส่วนนี้สักกี่บาท แล้วจะได้ แบ่งไปทำการกุศลเกี่ยวกับเด็ก สักเท่าไหร่นะครับก็ฝาก ผู้ใหญ่ของธนาคารได้คิดนะครับ แต่ทั้งนี้ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกสิกรไทยนี่ บอก ตรงๆนะครับผมไม่เคยฝากธนาคารกสิกรไทยไม่เคยฝาก นะครับผมฝากแต่ออมสิน ฝากแต่ออมสินฝากแต่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยเนี่ย <coughs> ผมเป็นราชการเนี่ย เขาก็บังคับให้ผมฝาก ธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะเงินของราชการเนี่ย จะเข้าระบบธนาคารคือ พอถึงสิ้นเดือน เราก็ไปเบิกได้จากธนาคาร นะครับได้ไปเบิกได้จากธนาคาร ก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็ถูกบังคับโดยธนาคาร เดี๋ยวนี้เงินบำนาญ ก็ยังผ่านธนาคารอยู่นะครับยังผ่านธนาคารอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับก็สะดวกดี แต่ถ้าธนาคารล้มเมื่อมาเมื่อไหร่ <laughs> ผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ระบบธนาคาร ที่มี ธนาคารที่มี รัฐเป็นตัวค้ำประกันเนี่ย ถ้าเกิดรัฐล่มจมเมื่อไหร่ ซึ่งมีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้ม ถ้ารัฐล่มจมเมื่อไหร่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าราชการ จะมีเงินจ่ายไหม ฮะอันนี้พูดที่ต้องขออภัยท่านผู้ใหญ่ในวงราชการด้วย ว่า ผมอาจจะพูดผิดถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัย แต่มันเป็นสื่อในวงแคบๆเท่านั้นนะครับ พูดด้วยความ กลัวนะครับว่า ผมอาจจะ ไม่ได้เงินบำนาญก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เงินบำนาญก็ได้เพราะฉะนั้น ก็ขอฝาก ผู้ใหญ่ในรัฐบาลด้วยช่วยดูแล ข้าราชการบำนาญด้วย วันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับเพราะว่า เวลา ได้แล้วนะครับ ก็ขอฝาก ก่อนจะจากกันก็ขอฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องค้ำคูณ194 Thawin นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ